สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GtfamilyxEV ช่วงนี้รถ อี วี ลดราคากันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ บางทีแอดมินเองเนี่ยก็ยังอัปเดตแทบไม่ทัน หลายๆคนที่กำลังจะซื้อแต่ก็ต้องชะงัก เพราะความผันผวนของราคานี่แหละ และไม่มั่นใจว่ารุ่นไหนคุ้มหรือไม่อะไรยังไง ฉะนั้นคลิปนี้นะครับแอดจะพาไปอัปเดต สิบ อันดับรถ อี วี และ Plug-in Hybrid ที่คุ้มราคาแบบสุดๆนะครับ ซื้อได้แบบไม่ต้องคิดเลย ซึ่งวงเล็บว่าเป็น สิบ อันดับในดวงใจของแอดมินเท่านั้นนะครับ อาจจะเหมือนหรือแตกต่างจากที่ชาวช่องคิดไว้นะครับ ยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ มาดูกันว่าจะมีรุ่นไหนบ้าง แต่ละรุ่นเนี่ยมีจุดเด่นยังไง ตรงใจชาวช่องกันหรือไม่นะครับ ติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนการรับชมนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ เอ็ม จี แซด เอส อี วี รุ่น D นะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ลดราคาหลายครั้งอยู่นะ แอดว่าน่าจะมีอยู่ประมาณ สาม ครั้งกันเลย ล่าสุดนะครับ เอ็ม จี แซด เอส อี วี รุ่น D เนี่ยราคาลดลงมาเหลือแค่ หกแสน บาทเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห นี่มันถูกกว่า แซด เอส ที่เป็นรุ่นน้ำมันสันดาปนี่หว่า เอ๊ะ นี่มันอะไรยังไงกันครับเนี่ย รถน้ำมันจะขายยังไงนะครับ เปิดราคามาแบบนี้ ด้วยราคา หกแสน บาทนะครับ แต่ได้รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นทรง เอส ยู วี นะครับ มีระยะทางที่วิ่งไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตรเนี่ย เอาจริงแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับ คุ้มแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับผม เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าไม่ค่อยพบปัญหาใหญ่ๆเลยนะครับจากการใช้งาน วงเล็บว่ารุ่นนี้แอดมินก็ใช้อยู่นะครับสำหรับ เอ็ม จี แซด เอส อี วี แต่ว่าเป็นรุ่น X นะครับก็ถือได้ว่าจากประสบการณ์ตรงของแอดมินเนี่ยยังไม่ค่อยพบปัญหาอะไรเลยนะครับจากการใช้งาน ก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะใช้งานได้จริงนะครับ น่าสนใจมากเลย ข้อดีอีกอย่างสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือ เอ็ม จี เนี่ยก็มีโรงงานผลิตในประเทศไทยแล้วนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ฉะนั้นนะครับเรื่องศูนย์บริการอะไหล่ยังไงก็ยังดีกว่าแบรนด์ที่ยังไม่ได้ประกอบไทยนะครับผม ฉะนั้นนะครับใครที่ไม่คิดอะไรเยอะนะครับ เน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับ ไม่ซีเรียสเรื่องของรุ่นใหม่ที่กำลังจะมาแทนเนี่ย ก็จัดไปได้เลยนะครับสำหรับ เอ็ม จี แซด เอส อี วี รุ่น D ถัดมาลำดับที่ เก้า นะครับ เอ็ม จี โฟร์ Electric รุ่น Long Range รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับราคา เก้าแสน บาทนะครับผม ถ้าดูแค่ราคาเนี่ยก็เหมือนจะแพงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้มีจุดเด่นคือแบตใหญ่แล้วก็มีระยะทางที่วิ่งไกลถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ พูดให้นึกภาพง่ายก็คือยังไม่มีรุ่นไหนให้ได้เลยนะครับ ณ เวลานี้นะครับ อย่างมากสุดที่อยู่ในเรนจ์ราคาเท่านี้เนี่ยก็มากสุดก็น่าจะมีแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับผม จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรถยนต์รุ่นนี้นั่นก็คือมีการวางมอเตอร์เป็นแบบขับเคลื่อนล้อหลังอยู่รุ่นเดียวเลยนะครับในตลาดในราคาต่ำล้านนะและมีหนำซ้ำเนี่ยยังเป็นรุ่นที่ประกอบไทยด้วยนะครับที่โรงงานในประเทศไทยฉะนั้นนะครับคุณจะได้รถที่วิ่งไกลมีมอเตอร์ขับหลังนะครับ feeling การขับแบบสนุกและเรื่องอะไหล่ศูนย์บริการหายห่วงเลยนะครับในราคารถแค่ เก้าแสน บาทนะครับคุ้มแบบสุดๆเลยนะครับใครที่ชอบสายวิ่งไกลๆนะครับจัดได้เลยถัดมาลำดับที่แปดนะครับวูหลิงบิงโกรุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่นนี้นะครับราคาสุดว้าวมากนะครับผมเปิดมาที่ สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ คุณจะได้รถที่มีจุดเด่นในเรื่องของการออกแบบที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวตกรุ่นอย่างแน่นอนนะครับถ้าซื้อรุ่นนี้ยิ่งนานไปเนี่ยก็จะดูยิ่งสวยขึ้นนะครับเพราะว่าลักษณะของการดีไซน์เนี่ยจะมีผสมผสานความคลาสสิกเข้าไปด้วยนะครับโดยเฉพาะภายในนะนอกจากนี้นะครับจุดเด่นในเรื่องของระยะทางในการวิ่งเนี่ยก็วิ่งไกลได้ถึงสามร้อยสามสิบสามกิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็วงเล็บว่ามีจุดอ่อนนิดนึงนะครับในเรื่องของการชาร์จไฟเนี่ยจะสามารถชาร์จได้เฉพาะไฟ เอ ซี นะครับไฟบ้านเท่านั้นนะครับผมพูดเพิ่มเติมให้เห็นภาพนิดนึงนะครับถ้าโจทย์ใครนะครับใช้เป็นหลักอยู่ในเมือง ขับไปกับที่ทำงานสักวันละแปดสิบกิโลเมตรเนี่ยแล้วชาร์จ เอ ซี ที่บ้านนะครับชาร์จประมาณสามวันต่อครั้งเนี่ยก็ถือได้ว่าคุ้มแบบสุดๆไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับผมบางคนเนี่ยใช้รถน้ำมันอยู่นะครับปัจจุบันเนี่ยยังจ่ายค่าน้ำมันเยอะกว่าค่าผ่อนรถรุ่นนี้ซะอีกนะครับก็ลองดูนะครับว่าถ้าโจทย์ใครตรงเนี่ยจัดไปได้เลยนะครับผมรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นที่คุ้มแบบไม่ต้องคิดกันเลยทีเดียวถัดมานะครับอันดับที่เจ็ดนะครับรถในดวงใจของแอดมินนะครับนั่นก็คือ Haval เอช หก พี เอช อี วี นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับเอาจริงๆแล้วก็ไม่ใช่รถที่อยู่ในดวงใจของแอดมินสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนเปิดตัวมาแรกๆเนี่ยปาไปนู่นเลยนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตอนนี้นะเหรอเหลือแค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับก็เห็นได้ชัดว่าต้องขอขอบคุณ byd Sealion หก ดี เอ็ม ไอ นะครับผมที่ช่วยดึงราคาที่แท้จริงออกมาให้สำหรับเพื่อนๆชาวช่องนะครับที่สนใจรถ พี เอช อี วี อยู่สำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับมีจุดเด่นคือตัวรถทรงใหญ่นะครับเป็น ซี เอส ยู วี แม้จะเป็น พี เอช อี วี ก็ตามนะแต่ว่าความจุของแบตเตอรี่เนี่ยใหญ่มากเลยนะครับวิ่งไกลได้ถึงสองร้อยกิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับในราคาเท่านี้นะครับก็ถือได้ว่าคุ้มพอสมควรนะครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องของรุ่น Minor Change ที่กำลังจะมาเนี่ยถ้าไม่ซีเรียสเรื่องของกลัวจะตกรุ่นเนี่ยก็จัดไปได้เลยนะครับยังไงลองพิจารณาดูนะครับสำหรับ Haval เอช หก พี เอช อี วี มาต่อกันที่ลำดับที่หกนะครับ Ora Good Cat Pro นะครับหรือว่ารุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับในราคา หกแสนสามหมื่น บาทรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เพิ่งลดราคาแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองโดยที่ราคาเก่าของเขานะครับก่อนหน้านี้นั่นก็คือ แปดแสน บาทนะครับลดมา หนึ่ง แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผม โอ้โห แค่นี้ก็ถือได้ว่าคุ้มแบบแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับสำหรับจุดเด่นความคุ้มค่าของ Ora Good Cat รุ่น Pro นะครับ คือจะมีดีไซน์ที่สวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์ ก็เชื่อได้ว่าเวลาผ่านไปเนี่ยก็จะไม่ตกรุ่นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ และอีกอย่างนะครับที่เด่นมากๆนั่นก็คือขนาดของแบตเตอรี่นะครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านราคา หกแสน ต้นๆเนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวกันเลยทีเดียวนะครับเคลมระยะทางที่วิ่งไกลจากการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับผมพูดให้นึกภาพก็คือไม่มีรุ่นไหนให้ได้มากไปกว่านี้แล้วนะครับในราคา หกแสนสามหมื่น กับแบตเตอรี่ที่วิ่งไกล สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรรถรุ่นนี้เหมาะกับคนทุกวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับวัยทำงานหรือวัยผู้ใหญ่นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับผม และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเป็นรุ่นที่ผลิตไทยฉะนั้นนะครับเรื่องศูนย์บริการอะไหล่การซ่อมนะครับหายห่วง รุ่นนี้มีประสบการณ์ในไทยพอสมควรแล้วนะครับหลายปีแล้วใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องแบตห้อยนะครับก็จัดไปได้เลยนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้คุ้มจริงๆนะครับ Ora Good Cat รุ่น Pro มาต่อที่อันดับที่ ห้า นะครับ BYD Sealion หก ดี เอ็ม ไอ รุ่นนี้นะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเปิดราคามา เก้าแสนสี่หมื่น บาทโดยประมาณนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นรุ่นแห่งการสร้างปรากฏการณ์กันเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นรถ ซี เอส ยู วี Plug-in Hybrid ที่มีราคาถูกที่สุดนะครับตอนเปิดตัวนะครับในประเทศไทย จุดเด่นของเขาคือเป็นรถที่มีตัวถังขนาดใหญ่นะครับมีดีไซน์ภายในภายนอกที่สวยงามนะครับและยังเป็นรุ่นยอดนิยมในประเทศจีนด้วยนะครับผมขายดีมากนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ เพิ่มเติมนะครับก็คือรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ผลิตและประกอบที่ประเทศไทยนะครับฉะนั้นเรื่องศูนย์บริการการซ่อมหายห่วงถ้าชาวช่องยังไม่อยากข้ามไปรถ อี วี แบบเต็มตัวนะครับรุ่นนี้ก็ถือได้ว่าน่าสนใจมากเลยนะครับคุ้มแบบแทบไม่ต้องคิดเลยนะครับสำหรับ BYD Sealion หก ดี เอ็ม ไอ อันดับที่ สี่ Neta วี ทู รุ่น Standard หรือว่ารุ่น Light รุ่นนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเป็นรุ่นที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมในกลุ่มรถไฟฟ้าแบบ City Car นะครับถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยเปิดราคามาขายอยู่ที่ ห้าแสน ปลายๆนะครับก็ยังถือว่าคุ้มอยู่พอมาตอนนี้นะครับคุณจะได้รุ่นใหม่ด้วยนะครับรุ่น Minor Change แถมไม่หนำซ้ำเนี่ยราคาก็จะถูกลงอีกนะครับผมเหลือแค่รุ่นเริ่มต้นรุ่น Light เนี่ยอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับโอ้โหคุ้มแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยจริงๆนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้จุดเด่นหลักๆสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับนั่นก็คือเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่ม City Car นะครับที่เป็นรถไฟฟ้านะแบตเตอรี่เนี่ยวิ่งไกลได้ถึงเกือบเกือบสี่ร้อยกิโลเมตรนะครับแถมไม่หนำซ้ำเนี่ยยังรองรับการชาร์จไวแบบ ดี ซี ด้วย โอ้โหก็ถือได้ว่าเป็นรถที่ดีนะครับในสเปคใช้งานเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่าที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับกลุ่ม City Car นะครับจัดไปได้เลยนะครับณเวลานี้มาถึงอันดับที่สามของรถในดวงใจของแอดมินแล้วนะครับที่คุ้มค่าแบบสุดๆนั่นก็คือ BYD Atto ทรี รุ่น Standard หรือว่ารุ่น Dynamic นะครับรุ่นนี้เปิดราคามา แปดแสน บาทนะครับ เป็นรุ่นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ มีการลดราคามาหลายครั้งพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบราคาณปัจจุบันนะครับ กับราคาตอนเปิดตัวเนี่ยก็ต่างกันหลายแสนอยู่นะครับผม ถือว่าเป็นรถรุ่นที่มองยังไงก็ยังคุ้มแบบสุดๆนะครับ โดยที่จุดเด่นคร่าวๆของเขาเนี่ยเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ทั้งในประเทศจีนและนอกประเทศจีน มีดีไซน์ภายนอกที่สวยงาม มีออปชั่นจัดเต็มนะครับ ตัวถังขนาดใหญ่แบบ บี เอส ยู วี นะครับผม และก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้คำว่ารถไฟฟ้าในราคาที่ถูกกว่ารถน้ำมันใน segment เดียวกันได้เลยนะครับผมถ้าโจทย์ใครตรงนะครับก็จัดไปได้เลยนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับถือได้ว่าคุ้มมากณเวลานี้ BYD Atto ทรี รุ่น Dynamic ต่อกันที่อันดับที่สองนะครับรถที่คุ้มค่าในดวงใจของแอดมินนั่นก็คือ Neta X รุ่น Standard นะครับ รุ่นนี้เปิดราคามาว้าวมากด้วยราคาแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท เรียกได้ว่าถูกที่สุดในกลุ่มรถไฟฟ้าทรง บี เอส ยู วี นะครับ จุดเด่นของรถยนต์รุ่นนี้นั่นก็คือมาพร้อมตัวถังขนาดใหญ่ เป็นโมเดลใหม่สดๆร้อนๆนะครับ มีดีไซน์ภายนอกภายในที่สวยงาม ออปชั่นจัดเต็ม คุ้มจริงอะไรจริงนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ ต้องขอขอบคุณเนต้านะครับที่ยังคงรักษาสโลแกนนะครับรถดีในราคาที่จับต้องได้นะครับสำหรับคนไทย เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้คำว่าคุ้มแบบไม่ต้องคิดได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจรถทรงนี้อยู่ก็จัดไปได้เลยนะครับสำหรับ Neta X มาถึงอันดับหนึ่งในดวงใจของแอดมินนะครับในเรื่องของรถที่คุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดนะครับผมนั่นก็คือ BYD Dolphin รุ่น Standard นั่นเองนะครับกับราคา ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับรุ่นประกอบไทยสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ครบจบทุกอย่างนะครับถือได้ว่าเป็นรถไซส์ Eco Car ที่ราคาถูกที่สุดเป็นรถที่เป็นรุ่นยอดนิยมทั้งในจีนและนอกจีนออปชั่นจัดเต็มนะครับมีดีไซน์ที่สวยงามลงตัวที่สำคัญเนี่ยทำให้เกิดปรากฏการณ์หลายๆอย่างมากมายนะครับในประเทศไทยเรานะครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พูดได้ว่าราคาขายในไทยเนี่ยใกล้เคียงกับราคาขายในจีนมากเลยนะครับเป็นรุ่นที่สามารถใช้คำว่ารถไฟฟ้าในราคาถูกกว่ารถน้ำมันได้อีกนะครับผมและที่สำคัญนะครับรถยนต์รุ่นนี้นะครับทำให้เกิดการจัดระเบียบใหม่นะครับสำหรับในการตั้งราคาของรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรานะครับผมถือได้ว่าเป็นรถยนต์ที่สวยจบครบทุกอย่างจริงๆนะครับทั้งในด้านของสำหรับ BYD Dolphin เองแล้วก็สำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆด้วยนะครับทำให้ผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยได้รถที่มีราคาสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ ข้อดีอีกอย่างสำหรับ BYD Dolphin นะครับนั่นก็คือเป็นรุ่นที่ประกอบไทยแล้วนะครับฉะนั้นเรื่องของอะไหล่การซ่อมศูนย์บริการเนี่ยหายห่วงนะครับครบจบแน่นอนฉะนั้นด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะครับแอดจึงขอยกให้รถยนต์รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในดวงใจของแอดมินช่อง GtfamilyxEV นะครับชาวช่องคนไหนที่กำลังมองหารถทรง Eco Car นะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับออปชั่นจัดเต็มจัดไปได้เลยนะครับสำหรับ BYD Dolphin รุ่น Standard นะครับ ห้าแสนหกหมื่น บาท เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ สิบ อันดับรถยนต์สุดคุ้มในดวงใจของแอดมินนะครับจริงๆแล้วมีแถมอีกหนึ่งรุ่นนะครับแต่ว่ายังไม่เปิดราคานะวันที่แอดมินทำคลิปนี้อยู่นะครับนั่นก็คือ BYD เอ็ม ซิก นะครับหากเปิดราคามา แปดถึงเก้า แสนจริงเนี่ยจะเป็นรถอีกรุ่นที่ใช้คำว่าคุ้มได้เปลืองมากนะครับจะเป็นรถทรง เอ็ม พี วี Mini นะครับเจ็ดที่นั่งในราคาที่ถูกที่สุดในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราเลย แล้วเพื่อนๆชาวช่องนะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับ สิบ อันดับรถยนต์ที่คุ้มค่าที่สุดในดวงใจของแอดมินนะครับมีความเห็นตรงหรือไม่ตรงกันอะไรยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์มาแชร์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับแอดรออ่านอยู่ทุกคอมเมนต์เลยนะครับสุดท้ายนะครับสำหรับชาวช่องที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าแบบคุ้มค่าสุดๆนะครับคุ้มราคาจริงๆเนี่ยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เช่นเคยนะครับหากชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกๆไลค์มีความหมายกับผมและทีมงานจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ